พูดถึง อี เอ ของผมมีความแตกต่างจากที่อื่น เราจะไม่พูดเรื่องความแตกต่างของที่อื่นแล้วกันนะครับ แต่พูดถึง อี เอ ของผมนั้น ต้องใช้คำว่าเกิดจากการกลั่นกรองครับ จากการเทรดของผม จากระยะเวลานานหลายต่อหลายปีนะครับ จนสามารถได้ World Ranking นะครับ สอง ปีซ้อนนะครับ แล้วก็ได้เป็น The Best Trader เค โอ แอล นะครับ ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ของ WikiFX นะครับ คือผมใช้ทักษะพวกนี้นะครับ ที่แบบกลั่นออกมานะครับ เราก็พัฒนา เราก็เขียน อี เอ ขึ้นมานะครับ ที่มีความเป็นตัวผมมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย logic ของเรานะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามีเอกลักษณ์และการใช้คำนี้นะครับ แล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนทำมาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการลดดอดาวของตนเองโดยที่ยังมีกำไรอยู่นะครับ ระบบการหน่วงไม้นะครับ แบบต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยง แล้วก็ลดการใช้ margin ที่เยอะเวลาเจอ volume ที่มากผิดปกตินะครับ หรือว่าระบบในการหลบข่าวนะครับ แบบมีนัยยะหรือการเชื่อมกับเว็บที่แจ้งข่าวที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับ พวกนี้เรา ต้องบอกว่ามีการพัฒนานะครับในรูปแบบที่เป็นแบบตัวของผมเองนะครับ พร้อมกับทีมที่ใช้ในการ research ตลาดนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตอย่างที่ว่าเลยครับ เราไม่ต้องรอให้พอร์ตแตก เราไม่ต้องรอให้สูญเสียครับ แค่รู้สึกว่าเฮ้ยดอดาวสูงผิดปกติแค่นั้นเองครับ เราเอามาแก้ระบบเลยครับ พัฒนาครับ แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันครับ เราไม่ใช้การแก้ไข เราใช้การป้องกันนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการแก้ไม้นะครับ หรือรูปแบบการเพิ่มขนาดไม้ในรูปแบบที่เป็นกึ่ง dynamic นะครับ แล้วก็เป็นหน่วงไม้ด้วยอย่างเงี้ย มันเป็นเอกลักษณ์ของเราครับ ขอกล่าวเพิ่มนิดนึงนะครับ เรื่อง อี เอ ของสถาบันเราหรือว่าของผมเนี่ย ข้อดีอีกอย่างนะครับ หรือว่าเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างก็คือ เรานั้นมี อี เอ หลายตัวครับ ซึ่งบางคนบอกทำไมล่ะ ทำไมถึงไม่เลือก อี เอ ตัวเดียวครับ ที่มันมีประสิทธิภาพสูงที่สุด แล้วก็รันไปเลยนะครับ เราต้องเข้าใจความจริงบนโลกครับ การลงทุนหรือการเทรดนั้นมีความเสี่ยงตลอดเวลา ถ้าสมมุติคุณเอาของทุกอย่างไปใส่ในตะกร้าใบเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถ้าตะกร้าใบนั้นไปได้ดีคุณได้ดีครับ แต่ถ้าตะกร้าใบนั้นมีความผิดพลาด มันคว่ำ คุณจะเสียทั้งหมด แต่ถ้าคุณนะครับ อย่างที่บอกครับ เป็นนักเทรดที่มีประสบการณ์การเทรดเยอะนะครับ มันมีการเทรดหลายท่า เทรดหลายสถานการณ์ เทรดหลาย strategy หรือหลายกลยุทธ์นะครับ เราอาจจะเขียน breakout หนึ่งตะกร้านะครับ เขียน grid หนึ่งตะกร้านะครับ แล้วก็เขียนในรูปแบบการเทรด swing trade หนึ่งตะกร้านะครับ แถมอะไรรู้ไหมครับ เราสามารถทำ correlation ก็ได้ hedging ก็ได้ พวกนี้ครับเราทำแยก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 ไว้นะครับ พอมันเป็นการกระจายความเสี่ยง เท่ากับว่าความเสี่ยงเราต่ำลงนะครับ แล้วก็รายได้สม่ำเสมอด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าด้วย กราฟที่มีนะครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวของผลิตภัณฑ์ในตลาดนะครับ มัน ทุกๆระบบครับ มันจะมีช่วงที่ทำกำไรได้ดี แล้วก็เกิดดอดาว พอเรากระจายตะกร้าเราแบบนี้ครับ บางทีตะกร้าที่หนึ่งเราอาจจะทำกำไรที่ทำกำไรได้ดีครับ ตะกร้าที่สองอาจจะมีดอดาว ตะกร้าที่สามอาจจะทำกำไรได้ดีนะครับ พอถัวเฉลี่ยรวมเราก็จะมีกำไรตลอดนั่นเองครับผม ถ้าคุณเจ็บจาก อี เอ จงเรียนรู้อย่าหนีครับ และคุณจะรู้ว่าสิ่งที่เคยทำร้ายคุณนั้น จะกลายเป็นอาวุธที่ทำให้คุณนั้นพิชิตตลาด และก็สู่อิสรภาพทางการเงินได้ครับ มาเจอกันในคลาส EA Pro Farming นะครับ